สินสอดเท่าไหร่อะ
เดี๋ยวถามแม่ให้
ถามจริงเหรอ
เอา
เอาแล้วไม่ถามไม่จริงอ่ะ
เอาลูกสาวเขาเป็นแฟนก็ต้องถามแม่เขาสิ
อ๋อ
ทำไมไม่กล้าคุยหรอ
ฮะกล้าคุยกล้าคุยถ้าดิวกล้าคุยพี่ก็กล้าคุยอ่ะ
ไม่กล้าคุยหรอ นี่แม่หนูนะคะทุกคนแม่สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
เอ๊เสียงสองด้วย <laughs> พี่เปียเขาจะคุยด้วย
โอเคได้ได้ได้
ว่า
อ่ะสวัสดีครับแม่แม่ครับพอดีผมจะถามว่าถ้าผมอยากคบกับดิวนี่ต้องทำไงบ้างครับ
อืมก็จะทำยังไงล่ะ น้องอาจจะเป็นคนแบบเหวียงเวียงวิงวีนนิดนิดเอาแต่ใจหนูจะทนได้ไหมล่ะ
แม่โคตรขายอะ
ไม่ครับแม่จะปกติผมถ้าปกติแล้วส่วนตัวผมอะเป็นคนแบบตามใจด้วยดิ
เหรอ
อ๋อตามใจจะตามใจได้นานไหมล่ะ
ใช่ นานครับแม่แต่ตอนนี้ก็คุยกันมานานแล้วอะผมก็อยากคบแล้วอะครับแม่ผมไม่อยากเป็นแค่คนคุยอะ
จริงอ่ะ
ใช่ครับแม่
เลิกเจ้าชู้ได้ยัง
นี่จริงแม่คำนี้แหละที่หนูอยากพูด
เออผมไม่เคยเจ้าชู้นะครับแม่ส่วนตัวเลยอะ
ข่าวขาน
แม่ขำแห้งเลย
ข่าวขานเขาดังจะตายเรื่องแบบเนี้ย
ถึงผมจะเจ้าชู้ผมก็รักดิวคนเดียวอะครับแม่ผมพอจะคบได้ไหมอะ
แม่เห็นมาเยอะแล้วลูกแม่เห็นมาเยอะแล้ว
<laughs> รูปหลุดก็มีให้แม่เห็นอยู่ทุกเดือนอะ
เฮ้ย ได้เออแล้วสินสอดเท่าไหร่ล่ะครับแม่ถ้าจะคบกันอะแบบมั่นกันอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยพี่เมย์
ถึงขั้นนั้นเลยเอาขั้นนั้นเลย
ไม่ครับแม่เอออันนี้คือว่าถามมาก่อนครับแม่ถ้าอนาคตเผื่อได้แบบได้มั่น
อ๋อ ก็ลองคุยคุยกันไปก่อนลูก
เห็นไหม
ถ้าจะคบกับน้องจริงๆอ่ะแม่จริงๆแม่ก็ไม่ได้ห้ามนะแต่ว่า คือทุกครั้งอ่ะเวลาแบบมีคนมานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยน้องก็จะคุยกับแม่ตลอดแหละ แต่เราก็จะแม่ก็จะแนะนำเขาไปว่าอะไรยังไงแบบไหน ก็ลองคุยคุยกันดูแต่ว่าน้องก็จะประมาณนั้นแหละแต่เขาแบบเขาก็อาจจะผู้หญิงเนาะอารมณ์ผู้หญิงก็มีบ้างแบบมีงอนๆมีแบบ
ครับผม
เหวี่ยงบ้างเราจะทนได้ทนไหวไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ทนไหวครับแม่ผมแต่ส่วนตัวผมก็ทนได้ถ้าแบบถ้าผมรักเขานะผมก็ทนได้
อ้าวแล้วไม่รักเหรอ
ไม่ใช่คือว่า
แล้วทำไมต้องบอกว่าถ้าผมรักเขาล่ะ
ไม่ ฟังก่อนคือว่าผมชอบไปแล้วครับแม่ผมชอบผมรักหลงรักไปแล้วอะถามว่าทนได้ไหมผมก็ทนได้นะครับแม่ถ้านิสัยแบบอะไรเงี้ย
กัดก้อนเกลือกินก็ทนได้ใช่ไหม
กัดก้อนเกลือกิน
ได้ครับแม่ได้ครับไม่มีปัญหา
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ใช่ครับผมแบบ
เป็นเขยอีสานต้องกินอาหารอีสานเป็นนะ
ถ้าอาหารอีสานผมชอบกินกบอึ่งอะครับ
บ้านหนูกินต้มงูสิง
ฮะ
ต้มงูสิง
อ๋อประมาณนั้นครับแม่ถ้าอาหารอีสานแต่ผมก็อยู่ได้
เลี้ยงไหวเหรอ ดิวอะช้อปปิ้งเก่งนะจะบอกให้
เออเดี๋ยว โอ้โหชอบช้อปปิ้งเก่งมากเลยเหรอ
เป เปไหวบอกมาดิ
แต่ส่วนตัวผมอะ ถ้าดูอยากได้อะไรผมก็แบบพร้อมจบเงินในบัญชีอะครับแม่
ดี
พร้อมเปย์ใช่ไหม
ใช่ครับผมพร้อมเปย์อะ แล้วได้ไหมครับแม่ถ้าขอคบอ่ะ
ก็ได้แม่ไม่ห้ามลูกแม่ก็รักใครแม่ก็รักมันก็เป็นอย่างนั้นแหละก็อยู่ที่เขา
อ๋อโอเคครับแม่ถ้างั้น ผมเดี๋ยวผมขอคุยกับดิวก่อนนะครับแม่
อืมได้ได้ได้
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับแม่
ครับครับ
บ๊ายบายแม่
แม่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
หนูเนี่ยแหละ
แล้วสรุปได้ไหมนะ
ได้อะไร
พี่ว่าได้พี่ว่าได้
อะไร คุยกับพี่คิงแล้วเหรอเขารู้กันหมดแล้วเหรอ
พี่ว่าได้ คุยแล้วใช่ไหมใช่ไหมได้ใช่ไหม เออ
พี่คิงเขารู้ยัง
เขารู้แล้วใช่ไหม
ก็อย่าทำเอาแต่คลิปนะพี่เปียกถ้าหนูไปเห็นชื่อคลิปสุดท้ายเป็นแบบคลิปแกล้งอะไรเงี้ยหนูนอยเป็นอาทิตย์เลยนะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งอันนี้สาระสาระ
สาระเลว
ย้ำแล้วว่า
ถูก
โอเคครับประมาณนี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยกด subscribe ช่องเปี๊ยกโซเยตอะไม่มีอะไรมากหรอกมีแค่นี้แหละแล้วสรุปครบได้ไหมเนี่ย
โอเคได้